หลังจากพระเอกหนุ่มชื่อดังอ๋อม อรรคพันธ์ ณ มาศป่วยโรคมะเร็งบริเวณกล้ามเนื้อหัวใจจนต้องพักงานในวงการทุกอย่างไป ล่าสุดเพื่อนสนิทอย่างกีต้าร์ ศิริพิชญ์ วิมลโนชก็ได้ออกมาเผยอาการล่าสุดของพระเอกหนุ่มให้ฟังว่าตอนนี้อ๋อมดีขึ้นแล้วค่ะช่วงกรกฎาคมที่ผ่านมาการรักษาก็เป็นไปด้วยดีถ้าถามว่าครบโดสในการรักษาก็ครบแล้วตอนนี้ก็ follow ปกติก็คือไปตรวจสุขภาพปกติตอนนี้อาการที่น่าเป็นห่วงก็ดีขึ้นหมดแล้วไม่ต้องเป็นห่วงตอนนี้นางก็เริ่มที่จะไปออกกำลังกายบ้างซึ่งปกติตอนที่ดูแลการรักษาเราก็จะไปไปมามาอ๋อมก็จะไปกินข้าวที่บ้านต้าอาทิตย์หนึ่งแล้วก็จะไปโรงพยาบาลอีก2 อาทิตย์สมมุติทานข้าวอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าก็เตรียมตัวเข้าโรงพยาบาล 3-4 วันพอออกจากโรงพยาบาลสักพักก็จะมาอยู่ที่บ้านต้าเพราะบางทีเขาออกไปไหนค่อนข้างลำบากเพราะเชื้อโรคเยอะและภูมิเขายังไม่ค่อยแข็งแรงบ้านเราก็จะเหมือนเซฟเฮาส์ที่ดีที่สุดเพราะเขามีหลานก็คือน้องตั้งตากับน้องเติมเต็มที่เขาเลี้ยงมากับมือเขาก็เลยมาและเขารู้สึกว่าเขามีเพื่อนซึ่งสภาพจิตใจคุณอ๋อมดีตั้งแต่แรกแล้วคือกำลังใจดีแต่ตอนที่เริ่มทราบเรื่องใหม่ๆก็เป็นปกติเนอะคนเรามันก็มีอ่อนแอแต่พอดูจากการรักษาและกำลังใจจากคนรอบข้างที่เขาได้รับก็รู้สึกว่ามีกำลังใจในการรักษามากขึ้นซึ่งโรคนี้ต้องบอกว่ามันอยู่ที่กำลังใจถ้าจิตใจอ่อนแอมันก็ไม่มีกำลังใจที่จะต่อสู้กับโรคสิ่งสำคัญไม่ว่าจะโรคอะไรหรือเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองก็ตามสำคัญที่สุดคือกำลังใจให้กับตัวเองหัวใจของตัวเองทั้งหมดที่ต้องสู้มันก็สามารถเอาชนะได้นะและเขาเป็นคนที่มีใจสู้ที่สำคัญอ๋อมโชคดีที่เขายังหนุ่มเขาเจอในตอนที่เขายังหนุ่มและเป็นคนที่ออกกำลังกายด้วยดูแลร่างกายดูแลตัวเองก็เลยค่อนข้างจะฟื้นตัวเร็วและโชคดีที่คุณหมอทีมงานแพทย์พยาบาลทุกท่านได้ช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่เขาก็เลยรักษาอาการได้ค่อนข้างเร็วโชคช่วยด้วยมั้งซึ่งจริงๆแล้วโรคที่เป็นเหมือนเป็นโรคใหม่มันก็ไม่ได้ใหม่มากแต่เคสในการเจอมันน้อยมากจริงๆแต่ต้าจะไม่พูดชื่อโรคหรือรายละเอียดแล้วกันนะคะเพราะเป็นศัพท์ทางการแพทย์กลัวจะผิดแต่เคสในการเจอมะเร็งตัวนี้มันค่อนข้างน้อยตอนแรกพอนางทราบเรื่องนี้ก็กลัวเหมือนกัน คนรอบข้างก็กลัวเหมือนกัน แต่มันอยู่ที่กำลังใจของทุกคนและเขาก็สู้ไม่ท้อแต่บางคนเป็นแล้วท้อ ก็อยากจะให้ทุกคนที่เจอเรื่องราวต่างๆก็อยากให้กำลังใจตัวเองต้าเชื่อว่าถ้าสู้แล้วก็จะผ่านมันไปได้และอ๋อมก็ผ่านมันมาได้แล้วกำลังใจเขาก็ดีขึ้นค่ะดีขึ้นมากๆเรียกว่าผ่านเรื่องร้ายๆมาแล้วไม่แน่ปีหน้าอาจจะได้ผ่านทางหน้าจอเนอะก็คุยกับคุณอ๋อมแล้วว่าถ้าเผื่อดีขึ้นแล้วเรามามีโปรเจกต์ร่วมกันนะเพราะนางก็คิดถึงงานละครอยู่บ้านก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แต่บ้านจริงๆออกมาก็ทานข้าวข้างนอกเล็กๆน้อยๆมีออกไปเหมือนกันแต่คนอาจจะจำไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นต้องใส่แมสอยู่แล้วด้วยแต่เขาก็อยู่แต่บ้านแต่เขาอยากกลับมาทำงานก็คงไม่ทิ้งวงการบันเทิงแน่นอนและอ๋อมก็คิดถึงทุกๆคนด้วยเช่นกันค่ะไม่แน่ใจว่าลุ้นปีหน้าไหมแต่ก็มีการพูดคุยกันว่ากลับมาทำงานเถอะเพราะตอนนี้ทุกอย่างมันโอเคแล้วก็รอดูระยะเวลาในการฟื้นตัวคือตอนนี้เขาก็เหมือนปกติแล้วใช้ชีวิตปกติและเราก็ follow ต่อไปคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรที่น่าห่วงอีกแล้วคิดว่าปีหน้าก็คงจะทำงานได้เพราะนี่มันก็จะสิ้นปีแล้วเนอะแต่ถามว่าความแข็งแรงเรียกว่ากลับมา 100% หรือยังคือความแข็งแรงคนเราไม่สามารถบอกได้หรอกว่ามันจะ 100% ทุกๆวันหรือเปล่าแต่สำหรับต้าก็จะเห็นพัฒนาการในสิ่งที่เขาเจอมาตั้งแต่วันแรกแรกจนถึงวันนี้ต้ามองว่าเขามีพัฒนาการที่ดีและยิ้มแย้มแจ่มใสสุขภาพก็ดีขึ้นคิดว่าอีกไม่นานคุณอ๋อมคงมาอัปเดตเรื่องราวของตัวเองให้คุณผู้ชมได้ทราบกันแต่ไม่ต้องห่วงเพราะกำลังใจดีและสุขภาพแข็งแรงแล้วตอนนี้ค่ะและอ๋อมทราบว่าทุกคนเป็นห่วงทราบว่าทุกคนให้กำลังใจ ตอนที่เป็นข่าวช่วงนั้นนางก็ทราบทุกๆเรื่องราวและทุกคนก็ส่งกำลังใจซึ่งก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้างเพราะบางทีอยู่โรงพยาบาลแล้วมันเกี่ยวกับเรื่องทางเดินหายใจด้วยค่ะและบางทีการตอบหรือการพูดคุยอาจจะไม่ได้รับสายใครหรือพูดคุยไม่ได้มาก เพราะตอนนั้นพูดคุยมากๆแล้วเหนื่อยตอนนั้นระบบทางเดินหายใจด้วยโรคมันก็ค่อนข้างเหนื่อยคุยได้น้อยแต่ตอนนี้เฮฮาปกติได้ค่ะแต่ก็ยังต้องดูแลตัวเองอยู่นะคลิกเพื่ออ่านข่าวบันเทิงวันนี้